สวัสดีครับ มาทำอะไรเล่นๆนะครับ มาดูเรื่องของการวัดว่า แบตเนี่ยเราใช้งานเนี่ยมันจะออกไปกี่แอมป์แล้วก็เวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะเข้ากี่แอมป์นะครับ โดยการใช้ ยู พี เอส แล้วก็ แบต สิบสอง Volt เจ็ดจุดแปด แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ตั้งตัวที่แบตนะครับให้เป็น เป็น เอ ซี ดี ซี แอมมิเตอร์นะครับ แล้วก็ calibrate มัน ทำให้เป็นศูนย์ นิ่งๆนะครับ แล้วก็เสียบแบต ถ่ายมือเดียวนะครับ ทำมือเดียวมือจับมือถืออ่ะ ปึ๊บ โอเค ก็อยู่ ยู พี เอส นี่ยังไม่มีการเปิดนะครับ ตอนนี้ก็สเกลของแอมมิเตอร์เป็นศูนย์นะครับ ดี ซี มันกระโดดตามความถี่รอบข้างด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง พยายามตั้งให้เป็นศูนย์นะครับ ขั้วบวกของแบตนะครับ ก็ เท่ากับ ศูนย์ แอมป์ ก็ไม่มีไฟเข้าไม่มีไฟออกนะครับ เนื่องจากว่า ยู พี เอส มันยังไม่ทำงาน ไม่มีโหลดตัวไหน ดูดแบตเลย ก็ถือว่าผ่านมาตรฐานของ ยู พี เอส นะครับ ที่วงจรไม่ทำงานเมื่อสวิตช์ไม่เปิด อ่า ลองเปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ calibrate ได้ เอาใหม่ที ตามอารมณ์มันนะครับ โอเค มาละ มันต้องร้องนะครับ โอเค ถ้ามันร้องแสดงว่ามันทำงานแล้ว ขั้วบวกมันจะถูก ดึงออกไป ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ แบต สิบสอง Volt สิบสอง ห้า หกสิบ ก็ได้อยู่ที่ หก วัตต์นะครับ ไอตัวเนี้ย บอร์ดมันกินกระแสดูดแบตไป หก วัตต์นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ต่อชั่วโมง ก็ มาดูขั้วลบนะครับ การใช้งานแบตขั้วลบมันจะถูกตีกลับมาเป็นค่าบวกนะครับ ไฟ ออกเท่าไหร่ ไฟ ไฟบวกมันนี้เท่าไหร่นะครับ ไฟลบมันต้อง มันก็ได้เท่ากันนะครับ วิธีการคลาดเคลื่อนของ ของสัญญาณแถวๆนี้นะครับ เพราะมันใช้ความถี่ มันอ่านความถี่นะครับ โอเค ช่างมันนะครับ ที่จริงมันต้องได้ ศูนย์จุดห้า เท่าเท่ากัน หรือว่าเด้ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอเค อันนี้คือในการใช้งานแบตนะครับ อ่า มิเตอร์ตัวนี้ถ้าเราแค่กลับข้างนะครับ แค่นี้มันก็ได้เป็นค่าบวกแล้ว เนี่ย ฉะนั้นอยู่ที่หน้างานของเราว่าเราจะจับอยู่ที่ฝั่งไหน แต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับ เอานิ่งๆก็พอ นี่ เสียบเลย อ่า ติ๊ก ครับ ยู พี เอส มีไฟเข้านะครับก็ทำการชาร์จมันก็ตีมาเป็นค่าบวกของขั้วบวกขึ้นมา ก็แสดงว่ามันชาร์จเข้าที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ ซึ่งเป็นการชาร์จเข้าที่ เป็นสเปคของ ยู พี เอส นะครับว่ามัน ชาร์จน้อยๆให้แบตมันไม่ร้อนนะครับเน้นชาร์จนานนะครับ ยู พี เอส เป็นการสำรองไฟ ครับ ชาร์จ ศูนย์จุดสี่ ที่จริงฝั่งรถมันต้องได้ศูนย์ลบศูนย์ต้องได้ลบ ศูนย์จุดสี่ อ่ะประมาณนี้ครับใช่ นี่แหละ นี่ครับ ถอดสายไฟใช้งานแบต ค่าก็ตีกลับ นี่ครับ ถ้าบอร์ดตัวนี้มันใช้ยิ่งเยอะมันก็ดูดแบตไปเยอะนะครับเพราะว่า ยู พี เอส มันไม่มีอะไรที่ผลิตพลังงานเองได้ ทุกอย่างที่มันใช้ไฟมันต้องใช้จากแบต แอล อี ดี นี้ใช้ไฟมันก็ต้องใช้จากแบตฉะนั้น นี่คือดูดไป ศูนย์จุดห้า แอมป์ สิบสอง ห้า หกสิบ ก็ได้อยู่ที่ หก วัตต์เพราะมันเป็น ศูนย์จุดห้า ชาร์จแบตปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือ ไฟเข้าแบตแบตยังยังยังมีไฟเข้าอยู่ยังไม่เต็มนะครับ นี่ไงเป็นการ test ง่ายๆ ก็ไปจิ้มในรถนะครับ ในรถเนี่ยบางที ก่อนสตาร์ทไม่ไม่เปิดอะไรเลยแล้วก็ไปวัดดูว่า รถเนี่ยเราจอดเปล่าๆเนี่ยมันกินไฟกินไฟไปกี่ กี่แอมป์ ก็ไม่น่าจะเกิน ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆนะแต่ว่าในสเกลมันใหญ่ก็ ศูนย์จุดสอง ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง สิบสอง Volt เนี่ยก็ ศูนย์จุดหนึ่ง มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ หนึ่งจุดสอง วัตต์เนาะ ศูนย์จุดสอง ก็ประมาณ สองจุดสี่ ก็ประมาณ ไม่เกินสองวัตต์อะประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นไฟน้อยมากไม่ต้องกังวลเลย แต่ถ้าเราจอดรถแล้วมันขึ้นถึงระดับหนึ่งแอมป์เนี่ยเรื่องใหญ่เลย หนึ่งแอมป์เนี่ยถ้ามันกินหนึ่งแอมป์นะ เท่ากับว่ากินอยู่สิบสองวัตต์ หนึ่งแอมป์ต่อชั่วโมง ถ้าแบตเรามีอยู่ที่เจ็ดสิบอ่าร้อยแอมป์อ่ะแบตแบตแบตเรามีร้อยแอมป์ต่อชั่วโมง ก็คือ หนึ่งแอมป์ต่อชั่วโมงถ้ามันวิ่งไปร้อยชั่วโมงมันก็ร้อยแอมป์ ก็เท่ากับว่าถ้ามันกินหนึ่งแอมป์เนี่ยรถเราเนี่ยจอดไว้ร้อยชั่วโมงแบตหมดครับเกลี้ยงไม่มีเหลือ แต่ถ้าเรา รถเรากินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ ก็ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันชั่วโมง ก็หารเป็นวัน เมื่อกี้ ร้อยชั่วโมงหารเป็นวันเราหารยี่สิบสี่คิดง่ายเป็นยี่สิบห้าเป็นสี่วัน ก็เกือบสี่วัน แต่ถ้ากิน ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ มันก็แบตอยู่ที่แบตก้อนร้อยแอมป์นะ ก็เมื่อกี้ สี่ สี่สิบห้าวันเนาะ ก็คูณอีก ไอ้สี่วันไม่ใช่สี่วัน คูณอีกก็เป็นสี่สิบห้าวันก็ประมาณสี่สิบกว่าวัน ฉะนั้นแบตเนี่ยจอดไว้รถเนี่ย ไม่ได้สตาร์ทเดือนกว่าๆก็น่าจะหมดแล้วนะ นอกจากว่ารถเขาดีไซน์มาว่าไม่มีการกินแบตเลยก็อยู่ไปตาม การ คายประจุของแบตก็น่าจะนานอยู่ อ่ะมาต่อกันเรื่อง CCA นะครับ CCA เนี่ยมันจะเป็นการ บอกว่า บอกว่าไอ้แบตตัวเนี้ย โรงงานมันกำหนดว่าไอ้แบตแบตก้อนเนี้ย แบตลูกใหม่เนี่ย มันอัดไฟได้หนึ่งร้อย CCA ก็คืออัดไฟ เก็บไฟสิบสองโวลต์สิบสามโวลต์เนี่ยเก็บไฟสิบสามโวลต์เนี่ย มันเก็บได้หนึ่งร้อย CCA คือว่ามันเก็บได้เท่านี้เต็มของมันหนึ่งร้อย CCA ซึ่งเราสตาร์ทรถเนี่ยแบตใหญ่นะว่ากันไปว่าขั้นต่ำอยู่ที่ สองถึงสามร้อย CCA ซึ่งพวกนี้มันก็สตาร์ทไม่ได้อยู่แล้วมันสตาร์ทแต่มอเตอร์ไซค์ ก็ CCA คือมันคือพลังงานสะสมของมันว่ามันประจุได้เท่าไหร่อ่า แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็มาวัดกัน สมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยสเปคบอกว่าหนึ่งร้อย CCA ซึ่งผมว่าไม่รู้นะครับไม่ได้ไปอ่านสเปคมัน ต้องหาในเว็บเอา เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่ผิดตัวผิดอุปกรณ์ อันนี้นี่มาจากที่จีนครับสั่งมา สองสาม อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยกว่าจะได้ ก็เป็นการหาว่าไอ้แบตก้อนนี้ CCA เท่าไหร่ อ่าแบตพวกนี้จริงๆผมก็ชาร์จ ชาร์จเรื่อยๆนะครับพอเกิดการใช้งานผมก็ชาร์จให้มันเต็มเพื่อที่จะได้รู้ว่า เราชาร์จเต็มแล้วมาวัดมาวัด CCA เนี่ยมันได้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรา ใช้หมดเนี่ย CCA มันก็ลดลงมันก็หลอกตาอีก ฉะนั้น CCA ที่แท้จริงคือวัดตอนที่แบตชาร์จเต็มนะครับ มันจะรู้ว่าแบตตัวเนี้ยมันเต็มแล้วเนี่ย เต็มของมันอ่ะเต็มอยู่ตรงนี้ตรงนี้หรือว่าเต็มตรงนี้ไงเต็มตรงนี้คือค่าโรงงานค่าค่าใหม่แบตใหม่ เราใช้ไปเรื่อยๆมันก็ CCA มันก็เป็นการเก็บคายประจุของตัวเคมีนะมันก็ไปเรื่อยๆมันก็หมดไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งมันก็หมดไปแล้วก็เราวัด Volt มันก็หลอกเราเพราะว่า สิบสอง สิบสาม Volt แต่จริง CCA มันไม่มีก็ไม่มีไฟ CCA คือมันต้องวิ่งด้วยกระแสไงอ่ะ เราวัดดีกว่า อ่ะจิ้มละ on แล้วมันก็ โอเคไหมอ่าอันนี้เป็นสเกลบอกว่าเราจะใช้เกรดเป็นกี่ CCA ในการ ตั้งครับเอาเป็นห้าร้อยช่างมันไม่ได้สนใจมัน สนใจแค่ค่าที่มันออกมา ก็มันบอกว่าแบตลูกนี้ได้อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าหก Volt นะครับแต่ก็ถือว่าดีนะ แต่สเปคเนี่ยไม่รู้ว่า เนี่ย CCA เนี่ย
อ๋องั้นหนูไปแขวนก่อนนะ
ตอนนี้มันได้ CCA อยู่ที่ หกสิบเก้า CCA นะครับในข้างบนเป็นสเกลเต็ม ก็ ไม่รู้ว่าแบตคนนี้มันมีค่าสเปคมันเท่าไหร่ แต่ หกสิบเก้า CCA สำหรับแบตแบตมันนี้ผมคิดว่าน่าอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีค่าหนึ่งเป็นค่าของ ไอ้มิลลิโอห์มตัวนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษาว่า แบตสเปคตัวนี้มัน ค่าโรงงานต้องบอกแน่นอนว่า CCA เท่าไหร่ แล้วสเปคมาตรฐานในตัวมิลลิโอห์มเนี่ยเท่าไหร่ แบตร้อยแอมป์ต่อชั่วโมงหกร้อย CCA เนี่ยเราเอาตัวนี้ไปจิ้มดู ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะ ชาร์จแบตให้เต็มแล้วเอานี้ไปจิ้มดู คือคำว่าชาร์จเต็มคือว่าเราชาร์จแล้ว คลิปแมมหรือว่าไอตัวชาร์จเนี่ยมันไฟไม่เข้าละคือมันเต็มของมันละมันมันไม่มีการแอบกระแสไม่ไหลละไม่ใช่วนนะวนในหลอกตา กระแสไม่ไหลมันมัน balance มันมันไม่มันไม่เข้าไม่ออกนะ ก็เอาไปวัด CCA วัดปุ๊บ แบตหกร้อยวัดได้สามร้อยก็แสดงว่าแบตตัวเนี้ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแบตหกร้อยวัดได้สองร้อยก็เหลือ เท่าไหร่วะเนี่ยหกสอง สามเท่าก็เหลือที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ไง แต่สองร้อยก็มีสิทธิ์นะมีสอง สองร้อย CCA เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะสตาร์ทติดฉะนั้นเราใช้งานเราก็จะ ไม่ได้สังเกตจะไม่รู้แต่ถ้าสังเกตคือการสตาร์ทเนี่ย ความไวหรือว่าความแม่นยำของมันเนี่ยมันจะมีการ delay ต่างกัน
อืม ลืมไปว่าจบนี่ต้องพูดยังไง <chuckles>